สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้ก็พบกับยายนันเหมือนเดิมนะจ๊ะมื้อนี้ก็อยู่คอกงัวคือเก่าเนาะจ้ะเพื่อนๆมาตัดหญ้าให้งัวเนาะวันนี้บรรยากาศขมุกขมัว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้อง ตัดหญ้าหอกหญ้าให้งัวคือเก่าแหละจ้า เอาตัวเล็กกินถึงไหมอ่ะ วิถีชีวิตเกษตรกรก็สิจังซี่แหละจ้า วิถีชีวิตชาวไร่ชาวสวน เข้าสวนมาตัดหญ้าให้งัวนะครับเพื่อน ทำงานวนไฟในแต่ละวันนะจ๊ะ เอา กิน ไอ้ลูกน้อยสองตัวกินได้ไหมอ่ะกินถึงไหม ดูซิกินถึงไหมลูกเอากินกินกิน ตัวเล็กสองตัวน่ะกินถึงไหม หญ้าที่เราตัดก็เป็นหญ้าธรรมชาติเนาะค่ะเพื่อนๆบ่มันหญ้าปลูกเนาะจ้ะหญ้าหวานเขามันเกิดบ่ทัน มันโตไม่ทัน มันใหญ่บ่ทันหรอจ้ะเพราะว่าตัดหลายรอบแล้ว ทำไมเราถึงต้องตัดหญ้าให้วัวพวกนี้กิน เพราะว่าวัวพวกนี้เป็นวัวแม่ลูกอ่อนเนาะเพื่อนๆลูกยังไม่แข็งแรงก็เลยยังไม่ปล่อยค่ะเพื่อนๆให้ลูกมันแข็งแรงก่อน แต่เดือมันหลุดก่อนจ้าจังสิปล่อยไปเลี้ยง นี่เป็นหญ้าธรรมชาติเนาะจ้ะหญ้ามันขึ้นเองในไร่ในสวน สำหรับหญ้าหวานที่เขาปลูกไว้นั่นกะ เขาตัดไปแล้ว แต่ประมาณเดือนครึ่งยังจะขึ้นมาไหมยังสิได้ตัดอีกเนาะจ้ะหน่อไม้ขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็เป็นหญ้าธรรมชาติ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง ลงเม็ดอีกแล้ว ฝนลงเม็ดอีกแล้วจ้า ตัวนี้แบ่งไว้แต่ให้กินตอนเย็นอีกเนาะจ้ะ ตอนเช้าให้กินแค่นี้พอไม่กี่ตัว ตอนนี้แบ่งไว้ให้กินตอนเย็น เดี๋ยวยายนันขอตัว ไปค้นหญ้าอีกก่อนจ้ะหญ้ายังขนมาบ้านเหมือนเนาะอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะ ขอตัวก่อนนะจ๊ะ